ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ราศีต่อไป แตนตะแดน นะครับลัคนาราศีต่อไปถัดจากพฤษภนั่นก็คือชาวลัคนาราศีตุล ลัคนาราศีตุลมาแล้วลัคนาราศีตุลนะครับเออ ลัคนาราศีตุลคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน นะครับดาวศุกร์ของคุณจะย้ายถอยหลังมาอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าแล้วก็ได้เป็นมหาจักรแล้วก็ได้เป็นปทุมเกณฑ์ด้วย ลัคนาราศีตุลจะเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่จะเสน่ห์แรงจริงๆในช่วงเดือนมกราคมนะครับ แต่เสน่ห์แรงมันจะไปทำอะไรได้มีอะไรที่ดีกว่านี้อีกไหมนั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้น ดาวเจ้าเรือนของคุณนะครับไปอยู่กับดาวอะไรไปอยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ศุกร์กับอังคารนะครับแล้วก็ยังมีดาวพฤหัสตีโกนถึงลัคนาราศีตุลอีกด้วยภาพรวมๆตรงนี้ถือว่าเริ่มต้นได้อย่างดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมกราคมปีสองห้าหกห้า นะครับอุปสรรคต่างๆมีน้อยมากน่าจะมีความสำเร็จหรือมีสิ่งที่ดีต่างๆเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีตุล นะครับนะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะครับคุณจะมีโชคดีนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อโชคลาภการเงินการทองมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อกิจการงานแล้วก็ไปหยิบจับอะไรก็แล้วแต่มักจะได้รับการสนับสนุนนะครับนะครับได้รับการสนับสนุนอย่างดีแล้วก็ชาวลัคนาราศี ตุลนะผมถือว่าเริ่มปีใหม่ได้แบบ เริ่มปีใหม่ได้อย่างดีอ่ะเออเริ่มปีใหม่ได้อย่างดีจริงๆเพราะว่าดาวหลายๆดวงนั้นก็ก็เดินอยู่ในทิศทางที่น่าน่าพึงพอใจมาก นะครับนะครับน่าพึงพอใจมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ว่าจะมองในแง่มุมไหนก็ตามนะครับคุณมีโอกาสที่จะ ได้รับความสำเร็จผมถือว่าไอ้ตุลเนี่ยเป็นหนึ่งลัคนาเลยที่ ที่เอ่ออะไรอ่ะที่ เริ่มต้น เริ่มต้นปีหกห้าได้อย่างดีขอย้ำอ่ะต้องขอย้ำอีกรอบนึงเลยอ่ะเพราะว่าดาวมันเดินดีในเมื่อดาวมันเดินดีมันก็ไม่มีเหตุผลอื่นที่มันจะไม่ดีหรอก นะครับทีนี้เมื่อเรามาพยากรณ์กันตรงนี้แล้วเราจะเห็นว่าชาวลัคนาราศีตุล ทั้งดาวเสาร์และดาวอาทิตย์ต่างก็อยู่ในเรือนพันธุและเล็งไปยังเรือนการงานมีโอกาสจะได้เริ่มงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลคุณคงจะเข้าใจนะว่าช่วงปลายปลายปีหกห้า หกสี่ที่ผ่านมามันก็ลุ่มๆดอนๆอยู่ไม่น้อยแต่พอผ่านเข้าช่วงธันวาเข้ามกราแล้วอุ้ยชะตาเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างอย่างมากทีเดียวก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลพบกับความสำเร็จนะครับ หนึ่งถึงสิบ ของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดวงชะตาได้รับความสำเร็จดี พอมาช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นั้นเรื่องความร้องความรักเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว นะครับตุลคนรักเก่าที่ห่างๆกันไปอาจจะติดต่อกลับมาก็ได้ หรือคนที่ยังโสดที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลก็อาจจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาก็ได้นะครับแต่ตุลเนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าดาวความรักของคุณเด่นชัดมากๆทีเดียวนะเพราะดาวเจ้าตัวคุณไปอยู่กับดาวความรักในเรือนที่เขาเรียกว่าโยกหน้าคุณคุงสุนทรสวัสดีนะครับ นั่นหมายความว่าคนโสดมีโอกาสจะเจอกับความรักแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย นะครับเป็นไปได้ว่าลมสว่าจะยัดหาสักนั่นแหละ <laughs> ชาวลัคนาราศีตุลเว้ย อะไรวะเนี่ยนะครับเออนะครับมีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามาแบบเลี่ยงยากเลี่ยงยากจริงๆนะคุณไปดูเถอะนะใครที่เป็นโหราศาสตร์จะเห็นว่าไอ้ช่วงมกราคมดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวศุกร์ก็ไปสัมพันธ์อยู่กับอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองแล้วก็เป็นคู่มิตรกันด้วยก็ไปอยู่กับดาวพุธอีกก็ตายแล้วนะฮะมีโอกาสที่ เอ่อ ความรักจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณได้ไม่ยากเลยนะเนี่ยคือชาวลัคนาราศีตุล แล้วก็เป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งนะฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีนะครับ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุล นะเสน่ห์แรงจริงๆในช่วงเดือนมกราคมเพราะว่าดาวศุกร์ได้ถอยกลับมาอยู่กับดาวพุธที่ถอยกลับมาเช่นกันแล้วก็ไปอยู่กับดาว อังคาร นะมีโอกาสที่คุณจะเป็นที่ถูกตาต้องใจอย่างมากถูกตาต้องใจกับคนรอบๆข้างอย่างมาก นะคุณจักริดอะไรเล่าแหมทำเป็นมาส่งตัวยิ้มรู้หรอกนะว่าคิดอะไรอยู่ ตุลไม่ใช่เหรอคุณจักริดอะฮะ ลัคนาตุลหรือเปล่า ไม่ต้องมาพูดเลยคุณจักริดนี่แหละนะ อ่าคุณเปิ้ลทั่วไทยนะฮะแย่งข้าวหมามานานแล้วค่ะดีใจดวงเริ่มดีขึ้นแย่งนานๆมันหมามันก็เคืองเหมือนกันแหละแล้วเกรงใจหมามันบ้างเอาโถเอ้ย นะนะครับอ้าวนะอ้าวชาวลัคนาราศีตุล นะครับไปแล้ว
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล